สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ คันนี้นะครับ งวด ที่จริงงวด 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,700 บาท ถ้าดาวน์ 35,000นะครับ แต่ลูกค้าจบเงินสดนะครับ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เรามาส่งที่มุกดาหาร ลูกค้าไปดูรถที่เต็นท์แล้วก็ไปลองขับดูนะครับ คันนี้ก็จบลูกค้าเงินสดไป 138,000 บาทนะครับ นันนี้ก็พี่ธนยศกำลังนับตังค์แล้วก็เอกสารให้ลูกค้านะครับ ก็ญาติพี่น้องมารอรับรถนะครับ สำหรับ โตโยต้า Yaris คันนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เกียร์ออโต้ปี 2010 นะครับ อันนี้ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ไฟตรงไฟตานะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ภายในแบบสวยๆกันเลยนะครับ เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ เกียร์ออโต้นี่นะครับ ก็ลูกค้านะครับ ชอบคันนี้แบบนี้เลยนะครับ สไตล์นี้เลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับ คันนี้นะครับ 138,000 บาทนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ เฟรมดีนะครับ ช่วงลงช่วงล่าง นะครับ โอเคนะครับ ตามสภาพนี้นะครับ รถมือสองนะครับ ต้องถามว่าต้องมีการดูแลอะไรบ้างไหม ต้องมีแน่นอน ก็มีอนาคตข้างหน้านะครับ เพราะว่ารถคันนี้ปี 2010 นะครับอันนี้ปี 2016 ก็ 16 ปี นะครับ เราก็ต้องมีทำบ้างนะครับ ต้องเก็บงาน แต่รถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ชนหนักแน่นอนนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ รถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเล่มทะเบียนนะครับ ยังเป็นเล่มเดิมนะครับ เล่มเดิมเจ้าของเดิมนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ คนที่พี่พาไปซื้อนะก็ติดตามผมที่ผมรถคามานาน พี่เขาติดตามรถตั้งแต่ปี 66 นะครับ ไม่ได้รถเนาะ
เดี๋ยวป้าคนคอยไปดอกค่อยๆ
นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขามอบของที่ระลึกให้นะครับ นับเสร็จยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
มาโชว์ ขอเชิญทางหน้าหน่อยกับพี่ผู้หญิงไหม
พี่ขอถ่ายอยากถ่ายรูปได้ไงพี่ดูถ่ายได้
ขออนุญาตถ่าย อ่ะพูดหน่อยนะครับ
ถ่ายได้ ถ่าย
ได้เงินเดือน
นี่เราก็รับเงินสดๆเลยนะครับเพราะว่าพี่เขา
อ่ะถ่ายกับลูกค้า
จ่ายเงินสด ที่จริงโอนก็ได้นะคะแต่ว่ารับเงินสดก็รับโอเค
นะครับ เดี๋ยวผมขายครับ
อันนี้ขออนุญาตนะครับ
รับเงินสดขายสดรับสดจริงนะครับกันนี้
รับจริงส่งจริงครับ
เราจริงส่งจริงพี่ไปดูรถอยู่บ้านเลยเนาะ
จ้า
ไปกับคิดต้องเลย
เพื่อไว้แล้วถูกใจเมื่อวาน
ถูกใจเมื่อวานก็เลยนำไปเลยนะครับ
ถูกแล้วนะไปเลย ที่แรกเห็นไลฟ์สดเนาะเห็น
เดี๋ยว
ดูใน
ไลฟ์สด
อ่า
เห็นอะไรเลยช่อง
ช่อง YouTube ด้วย
ไลฟ์สดในช่อง
YouTube
YouTube
แล้วก็ดีใจก็เลย
ก็เลยตามไปเลยสารคาม
พา ไปสารคามเลยจากสารคามกลับมามุกดาหารอีกนะครับผมกลับมาส่งนะครับที่จริงมาบอกว่าเราขี่มาเลย
เมื่อมุกดาหาร ขับมาเลย
ที่เรายังซื้อไปหัดขับเนาะ
ไปหัดขับก่อนนะครับฝึกก่อน
มันเราต้องหัดขับอยู่แล้วล่ะยังน้อยๆกับ คิดตามกฎหมายแป๊บเดียวก็เป็นครับพวกมันนี่ไปเรียนก็ไปเรียนโรงเรียนหรือว่าให้พี่เราหัดพาฝึกขับก็ได้ นะครับ แกบอกว่าไอ้คนอย่างน้องชายเนาะเพิ่
ครับ
นี่
นเออ
ที่ติดต่อก็ลูกค้าเก่าลูกค้าเก่า
นี่ ลูกค้าเขาอันนี้
อันนี้ชื่อธนยศเหมือนกัน
ครับ ครับท่านนายก
ธนยศด้วยกัน
ธนยศเหมือนกันนะ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้ธนยศกับรับเหมา
ครับ <laughs> รับเหมาก่อสร้างครับผม
รับเหมาก่อสร้างนะครับ
สร้างบ้าน
ครับแต่ก่อนลูกค้าเดิมครับลูกค้าเดิมแรกก็ท
อ๋อลูกค้าเดิมี่
เคยคือที่เคยดีไว้
เคยคุยกันไว้แต่ลูกค้าเราไม่มีรถให้ลูกค้า
แต่ยังไม่แต่ว่าไม่จบกัน รอบสองแก้ตัว
แกด้วย
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับแล้วเอามอบของที่ระลึกให้หน่อยวันนี้
โชคดีปีใหม่ครับผม
อ๋อขาดเมื่อไหร่นะครับพี่น้องปลาล่า
ของแถมของแถมรับมอบก่อนคุณโลก
ปลาล่าตราแม่ธิดาไม่มี
รับมอบเลย
มา
ขายแน่นอนแสนกว่าบาทจังได้กิน
นี่อร่อยเลยเดี๋ยวจะ
นี่อร่อยแน่นอน
นี่นะครับ
ลองชิมดูลองกิน
ลองชิมเบิ้ง
แซบครับแซบตัวนี้
ติดตามด้วยครับผลงาน
แซ่บๆเลยไอ้ยีเลียต่ำย่ำอ่ะแต่นี่ก็ที่เขาจะงง
ก็บ่ถือเลิกครับเอาที่สะดวก
บ่ถือเวลา เอาสะดวก
ครับ รับรถหรือว่าบวงสรวงที่สะดวกครับ
นี่นะครับลูกค้าก็รับรถ
ก็เตรียม
ครับ
มา ขอแม่ยานางใหม่เนาะขอมาใหม่เขาซื้อใหม่ก็
ครับแม่น ครับ
ขอให้แม่ยานาง เป็นคนใหม่ที่เขาอยู่ปกปักรักษาเขา
ดูแลความ
นะครับ
ครับ
ปลอดภัยครับผม
แม่นะครับดูแลความปลอดภัย
ดีมีแห้งมีโชคมีลาภ
นี่แหละ
<laughs>
พี่แล้ว นอนให้เวลานอนคิดอยู่ขนาดนอนคิดยังจำเงินเขาไว้แล้ว3,000อ่ะ
<laughs>
ตัดสินใจเลย ที่แรกผมคิดว่าพี่มันย่ายมันสิ
มีการ
ครับ
ตัดสินใจสองมือไม่ได้มือนั้นเอาเลย
นี่แหละซื้อง่ายขายของไปของมาของ
คนมากเลย
จังไดก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม ครับ
ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ
ลูกค้าครับผมครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็ให้เดี๋ยวให้น้องชายฝากร้านให้หน่อยวันนี้นะว่าร้านเรา
ครับ
มีตัวตนจริงไหมนะครับ
ครับ ครับผมขายจริงส่งจริงครับคุณภาพตามสภาพครับราคาถูกแพงตามสภาพสินค้านะครับไม่มีโกหกครับไม่มีหลอกลวงกันครับขายจริงส่งจริงครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับผม
นี่ ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
นะครับขอบคุณมากครับนะครับใครสนใจรถมือสองนะครับบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยโทรสอบถามได้ 0985984002 นี่ครับรถสวยการันตียืนยันจากลูกค้าครับขอบคุณนะ
ครับครับผมครับ สภาพตรงปกครับตรงปก ครับ ครับผมครับ
ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ผมสวัสดีครับพี่
เจอกันคลิปหน้า
ครับ
ไปเมื่อวานก็เจออุบัติเหตุอีกไปช่วยเหลือเขาอีกเมื่อวาน
ที่จังหวัด
ซื้อเลขอีก
ชัยภูมิ เดี๋ยวเจอกันชัยภูมิ
เลขรถคันนั้น
เลขคันไหนพี่
คันเกิดอุบัติเหตุเลย
บอกหน่อย
ท่านที่รถความนะครับ
รถความ
อ๋อ
เมื่อวาน
ครับแกไปสองคนแต่ว่าแกแซงรถผมไปไง
ครับ
ความเลย
อยู่ไหน
อยู่ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร
ท่าสงครครับเมื่อลูกค้าไปเจอพอดีนะครับ
โรงงานอะไรบนปตท
ก็เจอกันคลิปหน้านะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับเดี๋ยวส่งคันนี้เสร็จเราเดินทางกันต่อครับ
ท่าสองคอน
เมื่อวานนี้
แม่ครับ